สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับพระอาจารย์ปริศนานะครับ พระอาจารย์ปริศนานี่ก็เพิ่นให้เลขปลดหนี้มานะครับสามตัวหางเดียว ในวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นสิมาได้จังใดก็ตามไปดูไปชมนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ก่อนที่ไปเบิ้งนะครับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับไปเบิ้งไทบ้านเมฆตึกป่าซะก่อนนะครับ แต่ยังไปฟังนนทิยานะครับตามผมมานะครับ ลงมาเบิ้งลงป่านะครับเด้อ ได้บ่ครับได้บ่หมานบ่ อ้าวดีแล้วดีแล้ว ครับครับ พอดีครับน้ำก็บ่เลิกปานใดเนาะเพราะงมดีๆนี่ ครับอันนี้ก็วิธีชาวบ้านของเฮานะครับก็มีการ หว่านแหจับปลานะครับ โอ้ตุ่มมาพักกันกระตุกเลยตัวนี้ ครับ ถ้าเป็นเรื่อง YouTube ครับ YouTube ครับกะวิธีบ้านเฮาก็เป็นสิครับนี่ ถึกแห เออ เออ เอา เอาได้พักตวกเลยครับ ก็สิเย็นดีแล้วครับฝนตกใหม่ๆ โอ้ยอยากลงน้ำเด้ คือสิเย็นดีว่ะ อันมามาไทยกินเป็นลงลุยแล้วนี่ มักอยู่แล้วนะตึกแหไหม ครับก็เป็นนี่ครับวิธี ชาวบ้านของเรานะครับ ว่างจากงานกับพี่การจับปลาฝนตกใหม่ๆนะครับเย็นดีครับน้ำก็บ่ลึกพอประมาณนะครับก็จับปลาได้ยังไงนะครับ ครับ ครับครับน้องเป็นข่วงพอสมควรนะครับ ครับ หมู่หนึ่งก็ลงหมู่หนึ่งก็ยืนเบิ้ง ทั้งข้างถนนนะครับ ครับ พี่ ครับครับ โอ้บางบางถนนที่ออกรอบบ้านนั่นมาครับเนี่ย อ๋อมันก็เป็นน้ำน้ำขังเนาะ แต่ต่อไปก็ทั้งเทศบาลมันมีการแก้ไขอยู่ที่ครับเนาะ เพราะว่ามันน้ำขังถนน ครับ น้องกับกวางพอสมควรนะครับ เปิดทันสูดเลยป่ะครับเนี่ย <laughs> ถ้าเขา ถ้าเขาในอันพักตกนี่มันบ่หน่อยเด้ ครับก็เป็นสินะครับเนาะ
มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ปลดหนี้ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ เพิ่นให้มาสามตัวหางเดียว ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะนนทิยาโทรติดต่อพระอาจารย์ปริศนานะคะ เพิ่นบ่ได้รับสายนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะ เพิ่นส่งเลขมาให้นะคะ เป็นเลขปลดหนี้นะคะ เลขปลดหนี้เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเลขบนนะคะ เพราะว่า สำหรับเลขรางเพิ่นให้ไปแล้วนะคะ เลขราง คลิปนี้จะเป็นเลขบนเลขปลดหนี้นะคะก็บ่รู้ว่า ที่มาที่ไปก็มาจังใดนะคะ เป็นเลขหางเดียวเว้าจังใดก็บ่ได้เพราะหานาทีสิบนาทีดอกพี่น้องแต่นนทิยาจะให้ชมน้ำกันว่าเพิ่นส่งมาทางไลน์นะคะ มาแบบด่วนๆนะคะ มาแบบด่วนๆเลขปลดหนี้นะคะสามตัวหางเดียวนะคะเพิ่นส่งมาทางไลน์ นะคะ พระอาจารย์ปริศนานะคะเพิ่นส่งมาทางไลน์เลขปลดหนี้สามตัวหางเดียวนะนนทิยาจะให้ชมน้ำกันว่าหลักฐานมีนะคะ ไม่ใช่ว่า สร้างเรื่องขึ้นมาบ่แม่นเด้อค่ะนะคะ ค่ะ นะคะ เพิ่นเพิ่นพิมพ์ว่าเอาไปปลดหนี้นะคะนะคะ หกหนึ่งห้านะคะหกหนึ่งห้าหางเดียวเลขปลดหนี้ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ บางท่านบางคน อาจจะมองบ่เห็นนะคะนะคะนนทิยาซูมแล้วนะคะ นะคะ อยู่ในไลน์นะคะ เป็นหกหนึ่งห้านะคะ หางเดียวนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะลอกใส่กระดาษ สมุดออกมาให้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพิ่นจะให้ซื้อแบบใดดังนั้นย่าจะตัดเป็นเลขสองตัวให้มันจะมีสามคู่นะคะ เลขสามตัวตัดเป็นเลขสองตัวมันจะหมุนได้สามคู่หรือเป็นเลขหกกลับนะคะ มันจะเป็นหกหนึ่ง หนึ่งห้า แล้วก็หกห้านะคะ นะคะ เอาแบบบ่พลาดนะคะ นะคะ เพิ่นให้มาสามตัวหางเดียวเขาต้องมาตัด ให้เป็น สามชุดนะคะเลข เลขปลดหนี้นะคะ ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ มาแบบด่วนๆนะคะ ไปปลดหนี้นะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวเป็นหกหนึ่งห้านะคะนนทิยาตัดได้หกหนึ่งหนึ่งห้าหกห้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เข้ากับมาลุ้นนำกันว่าจะปลดหนี้ได้จริงหรือบ่จริงนะคะ จะปลดหนี้หรือจะสร้างหนี้กับบ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ส่วน ส่วนมากนะคะ พระอาจารย์เพิ่นจะให้แตะเลขล่างอย่างเดียวนะคะ ของเพิ่นแต่ว่างวดนี้มาแปลกๆนะคะ มาข้างบนมาแบบด่วนๆสามตัวหางเดียวนะคะ เลขปลดหนี้นะคะ นะคะนนทิยากะขออวยพรนะคะ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาเลขปลดหนี้มาแบบด่วนๆสามตัวหางเดียวนะคะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สารุปเลขของพระอาจารย์ปริศนาเลขปลดหนี้ นะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็ได้สรุปอีกครั้งหนึ่ง พระอาจารย์ปริศนาเลขปลดหนี้สามตัวหางเดียวงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมหกเจ็ดนะครับเพิ่นไข่มา หกหนึ่งห้าหางเดียว นะครับตัดเป็นสองตัวก็เป็น หกหนึ่งหนึ่งห้า หกห้านะครับ ก็คงที่เน้นหกหนึ่งหนึ่งห้ากับหนึ่งห้านะครับ ไปกลับนะครับบนอย่างเดียว เป็นแนวทางซื้อหลักกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมถ่ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ